สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองไหนลองทดสอบดูสิ เอาอยู่ควานอยู่ข้างบนน่ะจะสั่งได้ไหม วันนี้หวาหวามาหาพี่ตูนะคะ ก่อนจะออกเดินทาง ตอนนี้ยังกินอยู่ โอ้เอาบนสูงบนสูงไหนโชว์ก่อนจะออกไปโชว์แม่แม่ แถบต่างจังหวัดจะได้งานไหม <laughs> เอา เออ
มานี่ลูกมานี่
<laughs> โอ้เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมบนสูงก่อนโอ้ยห่วงกินอยู่ เอาเต้นด้วยเต้นด้วยลูกเออ เออ เออ
ไม่ใช่อันนั้นมือปู
เออปกติมันเป่าได้นานนะเนาะต้องฝึกมันบ่อยๆเลย นี่ มาว่ากับทีมงานครับรายงานตัวหน่อยทีมงานนี่ค่ะ อันนี้ผู้ช่วยควานนะคะด้านล่าง <laughs> โอ้ปะ
อันนี้ก็ของมัน
เอออันนั้นก็ของมัน
ของมัน
มันยังหมุนได้ไหมล่ะเด็กๆมันอันนั้นน่ะ
เอาแตงให้มักกินน้อยน่ะนะ
เอาแตงให้อันนั้นน้อยดอกคูณกินน้อย พี่ตู จะมาหวาได้ไหมพี่ตูนุ่นโอ้โห เอาเก็บสิเก็บโยนสิเอาโยนโยนให้มันเก็บเอง เอาเก็บเก็บเก็บ มันห่วงกินอยู่มันไม่เล่นหรอก เก็บก่อนเก็บก่อนมันเก็บแต่แตงแล้วเนาะ ตอนนี้ยังเก็บแตงอยู่ห่วงไม่เก็บหรอก
ให้มันเล็บดีแท้ๆ กล้วย
ขนาดกล้วยก็ยังเหน็บ
ใกล้มันเหน็บทั้งสองข้างเลย พี่ตูพี่ตูเห็นอะหวาไหมตูโอ้ตูอยากมาหา ลูกพี่ลูกพี่จะไปไหน <laughs> อ่ะพี่ตูอวยพรให้วาวาเลยโชคหมานเด้อหมานหมานไปตรงไหนก็มีแต่คนรักคนหลง นี่นะคะ หนูอะดูอะพี่ตูทักทายใหญ่เลยเออ เก็บเก็บเก็บห่วงก่อนเก็บห่วงก่อนลูก
ลืมมั้ง ครับ
ห่วงกินห่วงกิน <laughs>
วาหวาครับจะไปออกงาน ท่องโลกกว้างจะไปท่องโลกกว้าง
จะไปท่องโลกกว้างพี่ตูโน่นโน่นลงลงลง <laughs> จะดึงผ้าพันคออยากจะไปท่องโลกกว้างกับเขาด้วยนี่
ตัว
ดอกคูณ
เรื่องนี้ชื่ออะไรนะ
ดอกคูณ ดอกคูณเสียงทอง
โอ้ทำไมตัว ความสูงเกือบเท่าดอกคูณแล้วนะคะวาวาของเรา ช้าง7 ขวบนะคะ ตรูดอีกตดใส่ลูกพี่อีก นู่นนู่น <laughs> ชะเง้อหาชะหาลูกพี่แล้วนะคะ ตูลูของเรา เนาะมันไม่มีที่ใส่เหรอ
ถ้าพาเดินนี่ใส่แยงใช่ไหม หรือเขามีถุงข้างเหรอ
เอาวะ ตอนนี้ลุงก็มอบอุปกรณ์ให้แล้วค่ะ เมาโอแกน ฮูลาฮูปนะคะ
เฮ้ไม่เอาน้ำ
<laughs> เอา bye bye ก่อนไหนหันมาทางนี้ bye bye ก่อน ไหนหันมาทางนี้กวักกวักก่อนเร็วกวักกวักก่อน โอ้ยกวักยังไงกวักนะ มันไม่ใช่กวักกันนั่นน่ะเอากวักกวักก่อนกวักกวักก่อน ไหนกวักกวักยังไงลืมแล้ว กวักกวักก่อนเร็วกวักกวักเร็ว กวักกวักเออกวัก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 เร็ว <laughs> ภาวะยังไม่รู้ค่ะไปเรื่อยๆ
ครับผม
หาค่าน้ำมันก่อน เออ <laughs> ควานใหม่ควานใหม่ค่ะก็เลยต้องมีผู้ช่วยนะคะ โอ้แต่ว่าสูงมากเลยมารอบนี้สูงมากเลยนะคะ
ควรรถเลย
เออ
มันยางดี
ตอนมารอบแรกมันต้นเลย
มันยางดีมัน
มึง
ดูอะนิ่งนิ่งมากขึ้นนะคะ นี่ชายหวานนิ่งมากขึ้นนะคะตอนนี้
ตีเมาแล้วลูก
<laughs> อย่าหันแห้งวะ นี่ชายหวาก็ฝึกก่อนนะคะช่วงนี้ฝึกนะคะพรุ่งนี้ออกเดินทางนะคะแต่จุดหมายปลายทางยังไม่รู้นะก็จะเดินตามหมู่บ้านประมาณนี้แหละค่ะ ให้เด็กๆได้มาถ่ายรูปมาป้อนอาหารนะคะ นู่นเห็นไหม โตเป็นบ่าวเลยนิ่งเลยนะคะนน โอ้โห เอาเดี๋ยวเราจะตามชายหวาไปนะคะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปชายหวาก่อน ดูพี่ตูก่อน ดูอาการพี่ตูก่อนจะเป็นยังไงนะคะ พี่ตูแบบว่าทักทาย ลูกพี่หวาเนาะ <laughs> ลูกพี่หวา เอาอะไรตอนนี้ลุงสวเราเปลี่ยนไปอีกแล้ว <laughs> ลุงสวเปลี่ยนไปเอานะมาเต้นข้างหน้าสิ เดินนางเดือเด้อ <laughs> เดินนางเดือ
มันมานะลูกครับ
ลองดูชุด
ขอบพระคุณนะครับ
<laughs> เอาว่าพี่ตูเปลี่ยนไปไม่ใช่นะครับตอนนี้ควานเปลี่ยนไป นะคะหลังจากที่เจอชายหวา
ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุน ให้ควานแล้วก็สนับสนุน pre-order นะครับให้กับ
อ่ะเดี๋ยวตามไปดูชายหวาก่อนนะคะเดินไปถึงไหนแล้ว
พ่อหวาจำเริญลา
ค่ะเราตามมาหาชายหวาถึงนี่แล้ว โอเคแซงแล้ว มันจะเป็นรถของชายหวากับ ดอกคูณนะคะ
เนี่ยรักยาวาวานะใหญ่วิว
ฮะ
ใหญ่วิววิว
ก็ได้รีวิว
มาจริงวะ เอ๊ะมาลาวิทย์ไว้วิววิว
<laughs> มาหวามาหวามาพัก กินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ยังไม่ได้ออกเดินทางนะคะ เอ๊ะจะละ ยังไม่ได้ออกเดินทางแต่ว่าเดินรอบหมู่บ้านแล้วก็ แวะมา กินหญ้ามันหยุดขี้อันนี้เราบอก เวลาขึ้นรถนะ
ขายแล้ว
ฮะ
ขายกี่ตัววะ
หยุดแล้วบ่
เดือนชมตุกเยี่ยมอังปลอดเทิน
โอ้โต๊ะนานาลังการแล้วว่านางเลอะซอง
เทพเอาว่าไอ้เสอบริเซงต้องวัด
โอ้รถแต่ตีพดเนาะ
โจกันพวก
ไปขึ้นรถโอ้ดูโต๊ะมาตรฐานมากค่ะมีสองขั้นนะคะ
บึ้งร้อยยังไงพ่ออยู่หรอ ไอ้ต้นกล้วยกู เกาะกลางกลองเนาะ ไอ้ท่ออยู่ไอ้เจ้า
มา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 
เตอะจิมันแน่เนาะเตอะจิมันแน่
แม่หุยออม
เออออมจิมันแน่
มา
เทไม่ออมจิมันแน่เลยนะเออ เอโฟกัสทำไม
มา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 จะไปพักแล้วมันครับ
จะไปพักแล้ว
พักผ่อนแล้ว
วันนี้คือแค่ฝึกนะคะวันนี้แค่ฝึก
ไปกินบนรถเลย
อืม
เนี่ยว่าน่าช่วยนะถือว่าช่วยจริง
<laughs>
แต่เจมจี้
อ่ะขึ้นรถลูกขึ้นรถ
โอ้ย เออรอสองรอแล้วเพื่อสองรอแล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้โหไอ้เป้าเวลาขึ้นรถแล้วรีบมากเลยนะ
ไอ้ปะเต้จะบอกว่าเต้เพชรสัตว์ร้อยเรียบร้อยไป อยู่อัน บาวาจ้าการอนรอกินกา ไม่มันสัตว์เจ๊งอ้วน
<laughs> ขึ้นรถแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ตัวนเนี่ยจ้า
แล้วก็กลับไปพักผ่อนนะคะ
หอกีปลอกแก้วคือ ปริงอังลองปันเลยไปอันสัตว์เรียบร้อยมาหันสัตว์เรียบร้อยเร็วละเกียร์ลำแบบพวก
เอานะ
เรื่องแน่กลอดตลอด
โอ้โหโต๊ะ เราพาไปดูโต๊ะนะคะโต๊ะแบบมาตรฐานมาก โต๊ะแบบยกกี่คนนี่จะ นี่ค่ะคือลุงแบบ ทำแบบมาตรฐานนะคะ โอ้ โอ้ดีได้3 คนยังยกได้ โอ้ดอกคูณ กับวาวา
ใส่กระนู
นะ กลับไปพักได้นะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านี่รถลุงมันสูง ฝาท้ายก็ฝาท้าย10 ล้อเรานะคะนั่น
เนื้อมันแรงแก้วกิ๊
เออ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ